สวัสดีครับ เอ่อ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ มีไอเดียเยอะแยะเลย อยากทำนู่นทำนี่เต็มไปหมด
อืม แต่สุดท้ายก็ได้ไม่เริ่มสักที
ใช่ครับ เหมือนมีอะไรมาขวางไว้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้ครับ จากข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาการที่เรียกว่า ติดกับดักความสมบูรณ์แบบหรือ Perfectionism
ค่ะ เป็นภาวะที่เอ่อหลายคนอาจจะเป็นโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ เป้าหมายวันนี้คือเราจะมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมการอยากให้ทุกอย่างมัน perfect เนี่ยถึงกลายเป็นตัวปัญหา
ครับ แล้วจะก้าวข้ามมันไปได้ยังไงให้กล้าลงมือทำสักที
ใช่เลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มเลย ประเด็นแรกที่ข้อมูลพูดถึงคือการรอให้พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ซึ่งมันไม่มีจริงใช่ไหมคะ
ครับ คนที่เป็น perfectionist เนี่ยมักจะรอไปเรื่อยๆ เพราะรู้สึกว่าแบบว่ายังไม่ดีพอ ยังไม่พร้อม
ใช่ค่ะ เหมือนตัวอย่างที่เขาเปรียบเทียบว่า อยากเลี้ยงหมาแต่รอให้หมาพูดได้ก่อนค่อยเลี้ยง
<laughs> กลับจัดเลย
ซึ่งมันไม่มีวันนั้นแน่ ๆ ค่ะ คือข้อมูลย้ำเลยนะคะว่า คนที่เขาทำสำเร็จส่วนใหญ่ เขาไม่ได้รอจนมั่นใจเต็มร้อยนะ
อ๋อ คือเริ่มทั้งที่ยังกลัว
ใช่ค่ะ เริ่มทั้งที่ยังไม่แน่ใจนี่แหละ ไม่ว่าจะเรื่องใหญ่เรื่องเล็ก
ๆจริงด้วยนะครับ เหมือนเรารอไฟเขียวที่ไม่ยอมเปลี่ยนสีสักที แล้วก็มีเรื่องความกลัวอีกใช่ไหมครับ
หลักๆ เลยค่ะ กลัวล้มเหลว กลัวทำออกมาไม่ดี
ครับ กลัวคนอื่นมองไม่ดีด้วย
ใช่ค่ะ ความกลัวพวกนี้แหละค่ะที่มันดึงเราไว้
แล้วมันนำไปสู่อะไรต่อครับ
มันนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า analysis paralysis ค่ะ
Analysis paralysis อัมพาตจากการวิเคราะห์
ค่ะ คือมัวแต่คิดวางแผนหาข้อมูลดูเหมือนยุ่งมากทำอะไรเยอะแยะเลย
อ๋อ เหมือนกำลังเตรียมตัวอย่างดี
แต่จริงๆ คือมันเป็นนกลไกหลีกเลี่ยงอย่างหนึ่งค่ะ เลี่ยงที่จะลงมือทำจริงแบบเนียน
นึกภาพออกเลยครับ แบบคนอยากทำ YouTube ดูคลิปสอนเป็นร้อย แต่ไม่เคยกดอัดคลิปแรก
ๆ ใช่เลยค่ะ หรืออยากออกกำลังกายก็อ่านรีวิวฟิตเนสดูตารางเต็มไปหมด
แต่ไม่เคยเริ่มจริง ๆ จัง
ประมาณนั้นเลยค่ะ จุดสังเกตคือเมื่อไหร่ที่การวางแผนมันแทนที่การลงมือทำไปแล้ว
ๆ อ๋อ ครับครับ
แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นนะครับ มีงานวิจัยเรื่องนักปั่นจักรยาน
ครับ
เขาให้เป้าหมายที่ยากมาก ๆ จนครั้งแรกล้มเหลว
ครับ
พอให้ลองครั้งที่สองกลุ่มที่เป็น perfectionist เนี่ย
ครับ เป็นยังไงครับ
พยายามน้อยลงค่ะ แบบว่าเห็นได้ชัดเลย เทียบกับกลุ่มที่ไม่ใช่ perfectionist
โห จริงเลยครับ แปลว่าพอพลาดครั้งหนึ่งก็ไม่อยากพยายามเท่าเดิมแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะความผิดพลาดมันขัดกับภาพลักษณ์สมบูรณ์แบบที่อยากเป็นมาก
อืม ความคาดหวังสูงของตัวเองกลายเป็นทำร้ายตัวเองซะงั้น
ๆ ถูกต้องค่ะ แล้วมันยังส่งเสริมให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า fixed mindset ด้วย
Fixed mindset คือความคิดที่ว่าความสามารถมันติดตัวมาเปลี่ยนไม่ได้
ใช่ค่ะ เพราะไม่กล้าลองไม่กล้าพลาดก็จะเริ่มเชื่อว่า สงสัยเราไม่เก่งด้านนี้จริง ๆ เป็นการปกป้องตัวเอง
แล้วมันเชื่อมกับ imposter syndrome ด้วยไหมครับ ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งจริง
เชื่อมเลยค่ะ perfectionism นี่ตัวป้อนเชื้อเลย เพราะมาตรฐานในใจมันสูงมาก จนทำสำเร็จแค่ไหนก็ยังรู้สึกว่าไม่ดีพอ หรือแค่ฟลุก
อื ม ยิ่งยุคโซเชียลที่เห็นแต่ด้านดีๆของคนอื่น
ใช่ค่ะ ยิ่งกระตุ้นง่ายเลย เห็นคนอื่นดีกว่าตลอดเวลาก็ยิ่งไม่พอใจสิ่งที่ตัวเองทำได้
โห ปัญหามันซับซ้อนเหมือนกันนะครับเนี่ย พอเห็นภาพรวมแล้ว ทางแก้ล่ะครับ มีอะไรบ้าง
ข้อแรกอาจจะขัดใจชาว perfectionist หน่อยนะคะ คือต้องยอมลดมาตรฐานลงบ้าง
ลดมาตรฐาน
ค่ะ โดยเฉพาะช่วงเริ่มต้น ต้องเปลี่ยนมุมมองว่า ความไม่สมบูรณ์แบบไม่ใช่ความล้มเหลวนะ แต่มันคือข้อมูล
อ๋อ เน้นปริมาณก่อนคุณภาพในช่วงแรก
ใช่ค่ะ เพื่อให้ชินให้คุ้นเคย ลดความกลัวที่จะพลาดหรือกลัวคนอื่นตัดสิน
ๆ เหมือนสร้างความคุ้นเคยกับการลงมือทำที่ไม่เพอร์เฟกต์ไปก่อน
ถูกต้องค่ะ อีกข้อคือลองทำเรื่องยากๆทุกวัน
เรื่องยากๆหมายถึงเรื่องใหญ่ ๆ เลยเหรอครับ
ไม่จำเป็นค่ะ แค่เป็นเรื่องที่เราไม่ถนัด รู้สึกเอ่อไม่มั่นใจหรืออึดอัดนิดๆ
ครับ เพื่ออะไรครับ
เพื่อค่อยๆ ขยาย comfort zone ของเราค่ะ สร้างความเคยชินกับความรู้สึกไม่สบายตัว ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ เหมือนสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง
แล้วก็ปรับมุมมอง
ปรับมุมมองค่ะ
ค่ะ มองตัวเองเป็นนักทดลอง
นักทดลอง
ใช่ค่ะ ถ้ามันพลาดหรือผลไม่เป็นอย่างที่คิด ไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว แต่มันคือการเจอว่าวิธีนี้มันยังไม่ใช่
อ๋อ เหมือนนักวิทยาศาสตร์ ทดลองไปเรื่อยๆ
นั่นแหละค่ะ คือ growth mindset
เข้าใจครับ และข้อสุดท้ายที่ดูเหมือนจะยากในยุคนี้
ลดการรับรู้เรื่องคนอื่นค่ะ
ลดการเปรียบเทียบในโซเชียล
ใช่ค่ะ จำกัดเวลาหรือเลือกรับข้อมูลให้ดีขึ้น มันช่วยลดแรงกดดัน ลดความคาดหวังที่ไม่จริงลงได้เยอะเลยค่ะ
ครับ พอเราไม่เปรียบเทียบก็กลับมาโฟกัสที่ตัวเองได้มากขึ้น
ถูกต้องค่ะ มันทำให้เรากล้าที่จะเริ่มก้าวเล็กๆ ของเราเอง
สรุปแล้วไอ้เจ้า perfectionism เนี่ยมันเหมือนสมอเรือจริง ๆ นะครับ ที่ถ่วงเราไว้
ใช่เลยค่ะ การลงมือทำถึงจะไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละ คือกุญแจสำคัญ
การกระทำเล็กๆ แต่มันเกิดขึ้นจริง ดีกว่าแผนที่เลิศเลอแต่ไม่เคยได้ทำ
จริงที่สุดค่ะ
นั้นก่อนจากกันวันนี้ผมขอทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า มีการลงมือทำเล็กๆ ที่ไม่สมบูรณ์แบบ อะไรบ้างที่เราพอจะเริ่มได้เลยวันนี้ เพื่อให้ชีวิตเรามัน